หาซ้อซ้อมไหมพี่ดิ้ง
รับ
กูกดมึงแน่ไอ้กูจะทำให้พี่แจ็คกดมึงแน่
รับ
มึงมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้กูไม่รับ
รับ นี่แน
อ้าว่ ได้
ใครกันแน่ก็มึงว่ามึงทำลายกูจริงๆมึงพากูไปตก
กูแคปแล้ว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  กูแคปแล้วด้วยกูแคปแล้วด้วย
แคบอะไรแคบอะไร
แคปที่มึงตบกูเมื่อกี้นี้กูแคปแล้วด้วย
ไม่ก็ตบเรียกสติปะ
ไม่กูกูฟ้องพี่แจ็คเดี๋ยวกูฟ้องพี่แจ็คแน่
ไม่เมื่อกี้ก็คือตบเรียกสติไง
ไม่กูฟ้องพี่แจ็คแน่
ตบเรียกสติไงเปียกเมื่อกี้
เอาเอางี้คือถ้ามึงอยากให้กูฟ้องมึงตบกูใหม่ กูขอตบมึงคืน
<laughs> ทำไมอ่ะ
ตบกูใหม่มึงกดตบกูใหม่
<laughs> ไม่เปียกก็ตบหยินสิ
มึงกดตบมาดิ
<laughs> เอ้าทำไมอ่ะ
กดตบมาดิมึงก็กดตบมาดิ
<laughs> คือถ้าตบแล้วจะไม่ฟ้องเหรอ
ไม่ฟ้องกดถ้าตบแล้วก็จะไม่ฟ้อง เพราะว่ากูจะดูว่ามึงเชื่อใจกูไหม
อ่ะ
โอเคกูแคปแล้วกูฟ้องไปแจ็คแน่
เอ้า เอ้า
<laughs> ฟ้องไปแจ็คแน่
แล้วไหนบอกว่าแคปไปไหนบอกว่าถ่ายไว้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอเปียก
ฟ้องไปแจ็คแน่กูทำร้ายกู
ไม่ไม่คือเมื่อกี้เปียกทำร้ายหยินจริงๆก็เปียกพาหยินไปตกตึกแล้วหยินก็สลบด้วยครั้งหนึ่งหยินจำได้ก่อนที่หยินจะสลบอ่ะ
ไม่ฟังนะเว้ยเพื่อน
ก็เปียกทำร้ายหยินจริงๆอ่ะ
ร้ายตอนไหนหรอแต่เมื่อกี้นี่มีหลักฐานนะว่าผู้หญิงทำร้ายเปียกอ่ะ
อะไรเมื่อกี้หยินทำร้ายเปียกอะไรเปียกล้มอยู่แล้วหยินกำลังจะฉุดเปียกลงมาจากพื้น
น่าดูดูดู นี่
โอ้โห
ฟ้องแน่
โอ้โห ไม่คือมันเป็นท่าแบบหยินกำลังจะฉุดเปียกขึ้นมาจากพื้นเว้ยเปียกกำลังจะล้มไปกับพื้น
ไม่ไม่ ฟ้องแน่รอพี่แจ็คมาฟ้องแน่ ออนพี่แจ็คแป๊บ
โอ้เขาไม่สนใจหยินหรอกคนนั้นน่ะฟ้องไปก็เท่านั้นแหละ นั่น เปียก
เออพี่พี่แจ็คครับ โดนโดนโดนหยินตบตบหน้าครับพี่
อ่ะอ่ะหยินขอโทษอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีเขาตบหน้าตบปากผมปากบวมเลยครับพี่
อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ
ผมผมส่งรูปให้ดูครับผมโดนจริงๆครับพี่พี่มาหาผมได้ไหมครับ
เปียกทำดีๆอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้คืออะไรไม่เอาหรอก
<laughs> เร็วๆ
อ้าวอ้าว อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเธอเธอได้ทำร้ายผมถูกป่ะเพื่อน
ทำร้ายอะไรหยินไม่เคยทำร้ายเปียกอยู่แล้วเปียกนั่นแหละโกหกเห็นปะเมื่อกี้เปียกรู้ไหมว่าจมูกเปียกมันเริ่มยาวออกมาแล้วเพราะว่าเปียกเป็นพินอคคิโอเมื่อกี้เปียกโกหก เมื่อกี้เปียกโกหกมันเริ่มเนี่ยจมูกเริ่มที่จะยาวออกมาแล้วเนี่ยเปียก
โอเคแล้วแต่เพื่อนเลย
เปียกเริ่มเป็นพินอคคิโอแล้ว
โอเคจะได้ฟังพี่แจ็ค ทั้งใส่ร้ายทั้งนู่นทั้งพูดไม่ดีใส่ จะทำให้พี่แจ็คกดมึงแน่แหละ
เขาไม่โกรธหรอกเขาไม่มาสนใจหยินหรอกเปียกคนนั้นน่ะ
กดรับไปได้ดิ
ทำไม
เราดีกันดีกว่าไหมเพื่อน เราไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเราดีกันดีกว่าไหม
เออเราไม่อยากให้เรื่องบานปลายเพราะฉะนั้นเราดีกันก็ได้นะ
ดีกันดีกว่าดีกันก็ดีกันดีกว่าโอเคไหมดีกันดีกว่า
โอเคโอเคโอเคดีก็ดีก็ได้
โอเค
ไม่แต่เปียต้องขอโทษหยินก่อน
ถือว่าเรื่องเมื่อกี้นี้มัน ไม่หยินจะต้องขอโทษเปียก
ไม่เปียต้องขอโทษหยินก่อน
งานฟ้องพี่แจ็คนะ หยินต้องขอโทษเปียกนะ
ไม่ เปียกฟ้องไปเขาก็ไม่มาสนใจหยินหรอก
โอเคถ้างั้นส่งรูปให้พี่แจ็คแป๊บถ้าหยินไม่ขอโทษเปียก
โอเคถ้างั้นหยินให้อภัยเปียกก็ได้
อะไรให้อภัยอะไรเปียกต้องขอหยินต้องขอโทษเปียก
ไม่เปียกก็ต้องขอโทษหยินสิ
ถ้างั้นในนี่แน่ งานฟ้องพี่แจ็คนะส่งรูปให้พี่แจ็คนะ
อ้าวฟ้องก็ฟ้องไปสิหยินไม่กลัวอยู่แล้วยังไงเขาก็ไม่มาสนใจอะไรหยินอยู่แล้ว
งั้นงั้นไม่ดีกันละ
เออ
โอเคแล้วแต่
แล้วแต่
แต่เมื่อกี้เทเปล่า
แล้วแต่เลย
อะไรนะพี่นิ่ง
ฮะเปล่าเปล่าพี่หมายถึงเชอ
อ้า อุ๊ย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 แคปไม่ทันใช้หลักฐานตอนสลบได้ไหม
หยิบเป็นไรสลบอ่ะ
อุ๊ยแคปไม่ทัน
เป็นไรสลบอ่ะเพื่อนอยู่ข้าวเหรอ
โอ้โหเปียกเมื่อกี้หยินหัวโนเลยเปียก
ข้าวเหรอเพื่อนข้าวไหม
คือหัวโนเลยนะหิวข้าวอะไรไม่หิว
เป็นไรอ่ะเพื่อน
แป๊บนึงหยิน ดูหยินมีรอยช้ำด้วยเนี่ยอะโอ้โหหลักฐานเต็มเต็ม
ไปช้ำไหนอะเพื่อนใครทำอะครับ
ดูดิมีรอยช้ำเนี่ย ที่ปากเนี่ย
อืมใครทำอะ ใครทำเพื่อนอะครับเพื่อน
มีรอยช้ำที่คางเนี่ย
น้ำลายไหลหรือเปล่าเพื่อนนอนนอนกัน
น้ำลายไหลอะไรล่ะแป๊บนึงหยินต้องถ่ายภาพหลักฐานไว้ก่อน
ถ่ายเลยเพื่อนถ่ายเลยเต็มที่
เอาไว้สู้ในชั้นศาล
ถ่ายเลยถ่ายเลยเพื่อนถ่ายเลย สภาพเปียกไม่เห็นมีนะโกหกนะ
พี่หนูตกรถตุย
มี
โกหกนะ
มีทำไมจะไม่มีล่ะ
เอาเชออยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีนะเราถ่ายดูได้นะ
ท่าเรือ
คุยตั้งแต่เมื่อไหร่
หันหน้ามา
ตอนชนไอเนี่ยตอนที่พี่ขับชน
หันหน้ามา
อะ
ก็ว่าเราไปนั่งมันเงียบจังวะ
เนี่ยไม่มีแสดงว่าโกหกพี่แจ็ค
ไม่ได้โกหก
โอเค หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องไอ้สองเรื่องแล้วสามเรื่องแล้วด้วย สามเรื่องแล้วด้วยนะ
เปียกเปียกโคตรเด็กเลี้ยงแกะเลยเปียก
สามกระทงนะสามกระทงนะ พี่แจ็คครับ
โอเครถรถรถมารับ
รู้ไหมว่าเปียก
พี่แจ็คครับพี่แจ็คครับ
แล้วจ้า
พี่แจ็คโดนทำลายครับพี่โดนโดนหยินตบหน้าครับมีรูปหลักฐาน
เดี๋ยว
โอ้ยโชคดีนะมีคนแวะชุบอ่ะ
เฉาโชว์
มีมีมี
คือจะบอกเงี้ยพี่เขาคือเขาบังคับให้ผมอะ แบบว่าเข้าเข้าเข้าข้างเขาเขาครับพี่แต่แบบว่า
โอ้คุณเปลี่ยนทรงแล้วคุณแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับผมส่งดูให้ให้ดูครับ
ขับมาคือไม่ชนเลย
คุณแบบว่า
ส่งดูให้ดูครับ
นะเชอ
นิสัยห้าวขึ้นเลยเหรอคุณหญิง
<laughs>
ไม่หยินไม่ได้ตบเปียกก็หยินเห็นเปียกอะ
ไหนเชออยู่ไหน
นี่ครับ
จะจะหล่นลงพื้นหยินก็เลยฉุดแขนเปียกไว้ไง
ส่งนะครับ เขาบังคับให้ผมมาจะโกหกพี่แล้วก็บังคับให้ผมมาอยู่ข้างเขา
ท่านหญิงข้า
แต่แต่เขาก็บังคับให้ตบหน้าผมเลยผมงงเลย
ข้าไม่คิดเลยท่านจะทำตัวเยี่ยงนี้ ท่านทำร้ายแม้ทั้งผู้ชาย
ไม่หยินไม่เคยทำร้ายใครอยู่แล้วเห็นเปียกจะล้มหยินก็เลยแบบพยายามที่จะดึง
นะครับแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้
พี่ช้อน
แขนเปียก
นะเมื่อกี้นะก่อนพี่มาเขาจะโกหกพี่เดียวว่าผมมาทำลายเขาแล้วก็หน้าเขามีรอยแต่ที่จริงแล้วไม่มีนะผมมีหลักฐานเหมือนกัน
มีหน้าหยินช้ำแต่หยินส่งให้ดูหน้าหยินช้ำมาคุณอ่านรออ่านข้อความหยินนะ
แต่หน้าของแต่ของเปียกไม่มีนะเปียกไม่ทำอะไรเลยนะ ดูในรูปเลยครับพี่แจ็คดูในรูปเลยครับ
ไม่คือเปียกคือเปียกกำลังจะร่วงจะร่วงคือคุณช้อนขึ้นมาใหม่
<laughs>
โอ้โหคุณแม่งสุดจริงเลย
นี่คุณดูหน้าหยินนะมีรอยช้ำเห็นตรงเนี่ยตรงคางหยินน่ะ
พอจะโลกจะโลกก็ช้อน
เป็นรอยแผลอะแล้วก็มีกองเลือดด้วย
แต่โพสทวิตแล้วโพสทวิตเลยโพสทวิตเลยจะได้เห็นกันหมด
นี่ไงเบกกี้เนาะเนาะเช้ง
คือเปียกตบหน้าหยินดังพัวเลย
<laughs>
ใครทำใคร
ไม่ดีอันนี้เปียกล้มมะเนี่ย
ไม่ลงครับเขาดูดิเขาท่าตบดูดิดูดิท่าตบ
เออ
ถ้าตบอะไรหยินพยายามที่จะฉุดแขนเปียกต่างหาก
หยินตบเปียกกันเนี่ย
ได้พี่แจ็คพิจารณาเลย
เอา
ไปฟ้องต่อเดี๋ยวไปไปให้ใส่ไฟต่อเดี๋ยว
ไอ้ยต้องเคลียร์นะคุณ
ท่านหญิงท่านทำแบบนั้นจริงเหรอนี่
ไม่เราจะทำลายเพื่อนสนิทเราทำไมล่ะเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
ถ้าเปียกมันไม่ได้พูดจริงอะคุณต้องไป แก้ต่าง คุณต้องไปแก้ต่างนะถ้ามันไม่ได้พูด
ถ้าตบนี่ข้านึกว่าน้องปอลเล่นึกว่ามือโปร เอาซะเอาซะเอวพลิ้วเลยเนาะ
มันท่าตบยังไงคะ เป็นท่าแบบว่า <laughs> จะฉุดลุกมาจากพื้นต่างหาก
<laughs>
ดูดิ เห็นไหม
ไหนท่านหญิง
ไหนครับ
มันเป็นท่าฉุดน่ะจะฉุดแขนขึ้นมาเปียกกำลังจะล้ม
<laughs>
เปียกกำลังจะล้มลงไปจากพื้นอ่ะ
ผมกำลังเดาะเลยพี่เนี่ยท่านยังจะแก้ตัวอีกเหรอท่านหญิงท่านดูสิ
ไม่แขนหยินก็เล็กแค่นี้เอง ดูสิหยินจะเอากำลังไปสู้ใครได้อะไม่มีแม้แต่แรงแกะถุงข้าวด้วยซ้ำ
ใช่ และท่านรู้ไหมเขาบอกแล้วว่าพี่ชายรองเปียกอะพยายามใส่ไฟให้ท่านอะไม่สมหวัง
ใช่ เพราะฉะนั้นนะพี่วินแล้วก็พี่ต้อยอะต้องช่วยหยิน
เปิดนี่แกะไม่ได้เหรอ
พี่วินแล้วก็พี่ต้อยต้องช่วยหยินสิ
เราเราเราเปลี่ยนข้างดีกว่าว่ะพี่เนี่ยครับพูดจริงว่าคนอย่างพี่ชายรองเปียกก็ไว้ใจไม่ได้อีกคนนึงอะพี่เนี่ย
เปล่า
พูดตรง
ลุงซิ
เปียกกูก็ต้อง
เปียกอะเปียกมันน่าไอ้นี่ มันกลับกอกอะดู
ลองดู นี่ไง
พ่นคำโกหกออกมาจากปากไม่หยุดเลยอะ
ต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายอะแต่ว่าเป็นกลางอะใช่ไหมผมก็ต้องดูแบบเหตุผลทั้งสองฝ่าย
แก่ตายอ่ะ
เฮีย
พ่นคำโกหกไม่หยุดเลยอะแบบนี้หยินไม่โอนะ
เข้ามาแล้ว
เขาบอกมึงโกหกเนี่ยยังไงเนี่ยเปียก
ใครซ่อมอ่ะมีที่ซ่อมเหรอ
บอกบอกพี่แจ็คหมดแล้ว
ไม่แต่ดูจากภาพเนี่ย ดูจากภาพเนี่ยมันมันคือเปียกมันล้มเลยเนี่ยเหมือนมันโดนมันโดนกันแรงปะทะจากข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
เมื่อกี้เราไม่ได้คุยกันแบบนี้ไม่ใช่หรอคะพี่ต้อยเมื่อกี้น่ะหยินเจ็บ
ใช่ พี่ต้อยพี่ต้อยก็ตามนั้นเลยครับพี่พี่ต้อยก็ตามนั้นเลยครับ
ห
ตามที่ผม
คือคือคุณคุณเข้าใจว่าถ้าหมดคุณขึ้นขึ้นศาลจริงอะศาลเขาดูตามหลักฐานนะเขาไม่ได้ดูแบบว่ามามาพูดกันอย่างเงี้ยแบบมาฟังกันอะ
พี่เนี่ยเห็นว่า
เขาดูตามหลักฐานนะ
ถ้าวงสวิงขนาดนั้นน่ะง้างมาตั้งแต่ปากซอยอ่ะพร้อมเสิร์ฟเลยอ่ะเพราะว่าพี่ชายรองเปียกคงเจ็บอ่ะ
เจ็บตรงไหนไหมนี่
โอ้โห
เจ็บตรงปากครับพี่แล้วก็ปากแตกเลือดไหลด้วยครับ
บรรทัดฐานเดียวกัน
เจ็บคอด้วยครับ
กูตาม
เจ็บหน้าด้วยครับ
ถามกูเลย
ขอบคุณครับพี่แต่เจ็บจำตัวไปหมดเลยครับ
อื้อหือ
ไม่คิดว่าเลยแบบว่าเพื่อนเพื่อนรักขนาดนี้ต้องมาหักหลังกันต้องมาทำกันอย่างนี้
โอ้
ต้องเรียกหมอมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปซื้อกล่องก่อน
มันช้ำไหมเนี่ย
ซื้อกล่องซื้อกล่อง
โอ้สวรรค์เลย
โอ้โห
ยังดีที่พี่แจ็คโอ้ขอบคุณครับพี่แจ็ค
โอ้
โอ้โห
แต่ข้านี่มันคงไม่ต้องพูดอะไรแม่กับพี่ชายรองเปียกโอ้โอเดี๋ยวก็หายนะแม่
โอ้ยนี่นะข้างสนามกอล์ฟนะตรงทางไปแคปอะ
ดูดิ นี่ขนาดพูดขนาดนี้แล้วยังไม่ขอทัดเอ้ยยังไม่ขอโทษยังไม่อะไรเลย
เงิม
ทำไมตะล่า
เราผิดเองก็ได้แล้วขอโทษ เงิม
นี่เขาอันนี้เขาเราทำตัวน่าสงสารให้พี่นี่นะ
นะครับป้าโหลรอนะครับ
เฮีย
ไม่ถ้าคุณอยากเจอใครอะคุณก็บอกเขาไปตรงๆเลยไม่ต้องแบบว่ามาใช้แผนอะไรแบบอันนี้ไง
จริงนะครับพี่จริงครับ
ก็บอกเขาไปเลยว่าเอ้ยชอบอยากเจอนะ
เราขอโทษผู้หญิงได้อยู่แล้วถ้าเขาคิดว่า
ขอโทษนะครับเพื่อนที่แบบว่าเออขอโทษแล้วกันเพื่อน
เออ
เงิม
เราขอโทษไป
ขอโทษแล้วกันเพื่อนที่แบบว่า
ลองเรียกร้องสิ่งที่เขาให้ได้ดูหา
เนี่ยอยู่ตรง
ลูกที่มีคนเยอะๆหน่อยสิ
เอ้ยไปหารูปดีนัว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 
เงินแปดพันห้าได้ไหมเพื่อน
ฮะ
ขอเงินแปดพันห้าได้ไหมเพราะว่าในตัวมีอยู่พันห้าให้มันครบหมื่น
เยอะอยู่นะ
โอ้
น้องชอบเขาเหรอ
พี่พี่เหนียวโคตรเหมาะกับการแต่งตัวข้า
คนหูลงตัวเว้ย
อันนี้เลยก็เอาเลย
ได้หรอมาสี่
ท่านหญิงท่านท่านหญิงคันนี้ของท่านหรือเปล่านี่
ไม่ใช่ครับของ
ไม่เอาตังค์ก็ได้เพื่อนไม่เอาตังค์ก็ได้แต่จะได้รู้ว่าเพื่อนเป็นคนอย่างนี้โอเค
เป็นคนยังไงก็ขอโทษแล้วไงถ้างั้นหญิงผิดเองก็ได้
ทำร้ายกันขนาดนี้ขอโทษมาเหมือนตบหัวรูปหลังอะทำร้ายกันขนาดนี้เจ็บก็เจ็บ
เราให้ทำไง
ไฟยังได้แค่เนี้ย
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เพื่อนพี่แจ็คจะได้รู้แจ็คจะได้รู้คนรับตัวจะได้รู้ว่าหยินเป็นอย่างนี้
หยินเป็นยังไง ไม่คือเปียกจะเอาเงินแปดพันห้าหรอ
ไม่เอาละเลี้ยงไอติมได้ไหมล่ะ
เลี้ยงได้ติมอ่ะ เลี้ยง
เอาห้าแท่ง
ใครอะ
เลี้ยงเปียกไงห้าแท่ง
ได้
จริงหรือเปล่า
อ่ะฮะ
ใช่ไปดิพาไปกินดิพาไปเลี้ยงดิ
มีกาแฟไหมครับ
นำนำนำเลยครับ
นำเลยครับนำเลย
มันก็รวยนะมึง
ไม่วันนี้เปลี่ยนเป็นกาแฟไหมแบบของร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดียว
เย็นแล้ว
เดี๋ยวกินเยอะปากเหม็นครับพี่ต้อย
ไม่ได้ฟันเหลืองครับพี่พูดมาแล้วน้อง